สั้นแล้วเนาะ บ่ต่ำกว่าหกโลครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ โดนครับพี่น้อง โดนโดนโดน สวัสดีครับพี่น้องผม ครัวปลาแดกแรงนี่พาพี่น้องมา จอบเบิ่งปลาโดอยู่เขื่อนห้วยพุงแล้วครับพี่น้อง วันนี้แดดบ่ดีปานใดเลยพามาเลาะเบิ่งแลงๆครับพี่น้อง มาลองเบิ่งว่า น้ำหลายๆสิ สิพ้อปลาบ่ครับพี่น้อง ก็บ่รู้กันว่ามันไป อยู่จั่งใด มาจอบอยู่หมายเก่านี่ละ ไม้ที่เคยพามาจอบนะครับพี่น้องไม้นี่ก็ได้ที่ซัดบักสองโลไปแหละ โอ้ น้ำขึ้นหลายแล้วครับพี่น้องตอนนี้ ขึ้น จุฟังไปเลย สายสะพายคือเก่า มาลองสายสะพายผมเพื่อขึ้นอยู่ ที่ไกล โอ้ หาทาบ่ได้เลยบาดนี้ มาเดี๋ยวมาซ้อมมึงน้ำกันครับพี่น้อง ว่าแรงนี่สิพ่อยังบ่ ปลาดุกเข้ามาครับพี่น้อง โอ้อยู่น้ำลึก บ่เห็นเลย ผ่านซื่อๆครับพี่น้อง โอ้เสียดายเสียดายอย่าเฝ้าบดได้แดดนะแม่ โอ้บ่ขึ้นเลยครับพี่น้องโอ้ โอ้ สั่นตบๆครับพี่น้อง โอ้ สั่นแล้วเนาะ บ่ต่ำกว่าหกโลครับพี่น้องเมื่อกี้นี่ แต่บ่ขึ้นไหม โอ้ย อืม ว่ามันสิได้ซัดจักเพลงจักใด โอ้ย สั่นฟรีแล้วครับพี่น้อง โอ้ผ่านจังสิแหมแต่ว่าผ่านอยู่น้ำลึก เห็นดอกอยู่น้ำลึกเลย แต่ ซุ่มยิงก็คือสิบ่ถืกดอก เพราะว่าอยู่น้ำลึกอีหลีน้ำมันใสครับพี่น้องช่วงนี้ เขื่อนห้วยพุงนี่น้ำใส โอ้ย สั่นแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ย สั่งบ่เข้ามาไกลๆนี่เนาะ โอ้ยมันลอยผ่านซื่อๆแต่มันลอยผ่านซื่อๆก็สั่นแล้ว มันสิได้ยิงสิบ่ขาสั่นพุ่นวะ เดี๋ยวรอลุ้นมึงใหม่ครับพี่น้อง เผื่อมันขึ้นมาให้ยิง ปลานิลครับพี่น้อง ปลานิลปลานิล โดนครับพี่น้อง โดนโดนโดน โอ้ กินแห้งครับพี่น้องกินแห้ง ต้องเฝ้าขึ้นมา เพราะว่าข้างล่างมันหกครับ โอ้ ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่อ่ะ ผมว่ามีโลฮะ อืม เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มันถือตามอยู่ เด้อเดี๋ยวโอ้ตื่นเต้นครับพี่น้อง โอ้ หันมาแล้วบ้าพอดีเลยไหม โอ้เข่ากามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ ผมว่าสิเป็นโลพุ่นละครับพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นมาเบิ่งเด้อ โอ้โลอีหลีครับพี่น้อง โลโลโลแบบนี้ โอ้ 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 บักโลเหรอครับพี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอจับให้มันมันก่อน โอ้ เอาละครับพี่น้อง โอ้โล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 จังสิ โลขีดสองขีดนี่ละ โอ้ โอ้ผาดบักปลาโดหกโลเลยได้ปลานิ่งกับไข่อยู่คุ้มอยู่ โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า สวัสดีครับพี่น้อง ลูกดอกบ้านปลดออกอยู่ ขอโชว์ผลงานก่อน เข่าไต่ท้องพอดี เดี๋ยวพี่น้องเข่ากลางโตพอดี โอ้ เดี๋ยวผมว่าสิเอาปลานิ่นนี่ ลงไปแช่น้ำเลยครับพี่น้องแช่น้ำเพื่อมันปลาโดมันถือกินเลือดปลานิลเพื่อมันเข้ามาเพื่อฟุกมาเดี๋ยวลองเบิ่งดีกว่า เดี๋ยวผมสิแช่ไว้ตรงนี้แหล้วครับพี่น้อง แค่ลองเบิ่งเด้อ เข้าก็ดีไปบ่เข้าก็บ่เป็นหยัง จังไดก็บ่ฟ้าวแล้วล่ะมื้อนี้ เดี๋ยวใส่ไม้ไผ่ละ โอ้ยเฮ็ดแนวยากอีกแล้วผมก็ได้ เฮ็ดแนวยากอีกแล้ว เดี๋ยวมัดใส่ตรงนี้ล่ะ มัดไว้นี่แหละครับพี่น้อง อย่าเด้อ สักไปแน่ย่านรุด บัดสิเสียทั้งคู่เด้หัน เอากันไว้แล้ว เอาแบบนี้ครับพี่น้อง ไป เดี๋ยวมาลองนั่งเบิ่งนำกันครับพี่น้องว่า บักหกโลเมื่อกี้นี่ที่เห็นตอนแรกมันสิเข้ามาบ่ ปลานิลก็ล่อไว้ข้างโขดหินแล้วครับพี่น้อง บ่เห็นก็บ่เป็นหยังเด้อบ่เห็นผมก็สิกลับเลย เพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะเกือบเกือบสิสี่โมงแล้วล่ะ อีกชั่วโมงเดียวก็น่าจะค่ำแล้ว อืมคักอยู่บ้านนี่ครับพี่น้อง แดดออกช่วงแลงๆนี่ แจ๋วอยู่ พอเห็นหยังนี่ดอกเว้ย เมื่อกี้นี่ละอึมครึมอึมครึมอยู่ มันบ่ตายตัวนี้ บ่เห็นหยังขยับเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ น่าจะเกือบเกือบสี่สี่โมงครึ่งแล้วล่ะ <laughs> แต่เว้นสิตกดินแล้ว มาสามชั่วโมงครับพี่น้องมาค่ำๆบ่ายสองบ่ายสองกับค่ำแล้วได้คู่มือนี่ บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่สามชั่วโมงครับพี่น้อง สามชั่วโมงเนี่ยปลา ปลานิล โลหนึ่ง บักไส้โลพุ่นละนี่ โลโลนิดๆโลหนึ่งขีดบ่เกินนี่ดอกผมว่า ก็ถือว่าหมานอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผมเห็นบักหกโลอยู่ เดี๋ยวมื้อหน้าจังมา จอบเบิ่งมันใหม่ มื้อนี้มันผ่านซื่อๆ มันต้องอยู่แถวนี้แหละผมว่า เดี๋ยวมื้อหน้ามาลองเบิ่งใหม่มาจอบเบิดมือเบิ่งว่าสิพ้อมันอีกบ่ สำหรับมื้อนี้ก็ ไปหาเฮ็ดแนวกินแลงครับพี่น้อง ไป โอ้ สุกแล้วล่ะครับพี่น้องพี่นะบ่ธรรมดาเด้นี่ บักโลหนึ่งผมได้นี่โลหนึ่งขีดครับพี่น้องผมสั่งมึงแล้ว ไอเห็นสองตอนนั่นแหนมปลาโดครับพี่น้องสมปลาโดใส่จิ้มสมปลาโดเบิ่งกันนะสุกบ่
สุกแล้วล่ะ
ฮ้อนบ่
เออร้อน
สิเหลือบ่ที
อืมอุ้ยร้อน
<laughs> พุ่นแม่เอาเฟียงพุ่นเฟียงพุ่นเคลียร์ขึ้นมาให้เบิ่งแหน่เคลียร์ขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งแหน่ นี่สมปลาโดนี่เหลือสองสองมัดนี่แหละครับพี่น้อง
โอ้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 
นี่เหลือสองมัดแค่นี้ล่ะ ผักผักสุกหรือยัง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนสุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
เบิ่งผักกันนะ เปื่อยยัง
เปื่อยแล้วนี่
เปื่อยแล้วก็ปะปะปะบัดนี้ มื้อนี้สิเข้าไปกินในครับพี่น้องเพราะว่าเอิ้นเอิ้นพี่น้องมาสามสี่เฮียนเอิ้นมากินปลานิลปลานิลตัวเดียวนี่ล่ะปลานิลกับสมปลาโดไปครับพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ